สวัสดีครับผม
ครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ครับ ตอนนี้ผมจะผมชื่อนายณัฐวุฒิทรงลำครับ จะมาตัวแทนเป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมนะครับ จะมาแนะนำเรื่องกะการปลูกหน่อไม้ฝรั่งพันธุ์ดีนะครับ ไม่ทราบว่าพวกพี่ๆสนใจหรือเปล่าครับ
อ๋อ ครับครับสนสนใจครับ
อ๋อสนใจโครงการค่ะ
เกี่ยวกับโครงการครับ
ค่ะ
อันดับแรกนะครับ เราจะมีวิธีการเลือกพื้นที่นะครับ โดยการเลือกพื้นที่เราจะเลือกพื้นที่ที่มีความราบเรียบครับ
อืมครับครับ
ราบเรียบใกล้แหล่งน้ำห่างไกลมลพิษครับ แล้วดินสภาพดินเป็นดินร่วนซุยนะครับ
อืมครับ
ค่ะ
ดินร่วนซุย ส่วนเรื่องการเตรียมดินนะครับ เราจะมีการไถพรวนพรวนตากไว้เจ็ดถึงสิบวันนะครับ ช่วงระหว่างนั้นเราก็ทำการวัดค่า pH ของดินวัดค่า pH วัดค่า ว่ามันเป็นกรดเป็นด่างหรือเปล่าครับ ถ้ามันเป็นกรดเป็นด่างเราถ้ามันเป็นกรดถ้า pH เกินหกมันเป็นกรดแสดงว่าเราต้องใส่โดโลไมต์ในอัตราส่วนไร่ในอัตราไร่ละหนึ่งหนึ่งร้อยถึงสองร้อยกิโลนะครับ
ครับครับ
อ๋อค่ะๆ
ครับโอเคครับ
โอเคค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไร่ละโรยปุ๋ยอินทรีย์ให้ทั่วแปลงไร่ละสองถึงสี่ตันครับ หลังจากนั้นเราก็ไถพรวนกบสองรอบ
อ๋อแล้ว อ๋อหลังจากโรยปุ๋ยเสร็จ
โรยปุ๋ย
ปุ๋ยปุ๋ยคอกเสร็จ
โรยปุ๋ยโรยโดโลไมต์เราก็ไถพรวน
ไถไถกบเลย
ไถกลบสองรอบครับ เพื่อให้มันคลุกเคล้าเข้ากันนะครับ
อ๋อครับครับ
คลุกเคล้าเข้ากัน และหลังจากนั้นวิธีการปลูกนะครับ เราก็จะขุดหลุมลึกประมาณ 10-15 เซนนะครับ ขุดหลุมลึก 10-15 เซนกว้าง 20 เซนเอ้ยขอโทษครับ ขุดความกว้าง 10-15 เซนความลึก 20 เซนนะครับ
ครับ
แล้วก็ระยะห่างก็ประมาณ
แล้ว อืม
1 เมตรถึง 1.5 เมตรครับ
ครับครับ
อ๋อ อันนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้เตรียมพันธุ์มาให้แล้วใช่ไหมคะ?
ครับเตรียมพันธุ์เรามีพันธุ์ของศูนย์ศูนย์ของเราก็จะมีพันธุ์ให้เราให้ไปเลือกอยู่ให้ให้ไปทดลองปลูกมันเป็นพันธุ์ดีครับ ที่เราทดลองมาแล้วนะครับ
อ๋อค่ะๆตกลงค่ะตกลงค่ะ
โอ้ครับครับโอ้ดีมากเลยครับ
ครับ
กำลังต้องการเลยค่ะ
คือ พันธุ์นี้คือมันต้านทานโรคต้านทานอะไร
ครับ
ค่ะ
ทดลองปลูกเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อเพราะว่าพันธุ์เดิมนี้ปลูกแล้วมันก็ไม่ทานโรคไม่ต้านทานแมลงอะไรเลยครับเออ
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้มันให้ผลผลิตสูงตันต่อไร่สูงครับทดลองมาแล้วครับ
อ๋อครับ ครับครับครับ
ส่วนเรื่องวิธีการปลูก
โอเคค่ะ
ก็ หลังจากเราขุดหลุมเตรียมแปลงเตรียมอะไรเสร็จคือ เราจะเอาหน่อไม้เอาเราจะปลูกเป็นแบบหน่อนะครับ
ครับครับ
ปลูกแบบแบบหน่อคือ
ฟังก่อนนะคะ รายละเอียดค่ะ
ปลูกแบบหน่อคือเราจะปลูกระหว่างการปลูกเราจะใช้ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้านะครับ
ครับ
ตักช้อนตักใส่ในหลุมประมาณหนึ่งช้อนชาครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอา
อืม
ท่อนพันธุ์เอาเอาหน่อเสียบลงครับ แล้วก็กลบ
อ๋อ
หลังเราหลังเราปลูกเสร็จเราก็ตัดยอดไม่ให้มันเกินสิบถึงสิบห้าเซนนะครับ ให้มันอยู่ระหว่างนี้
ครับ
ไม่ให้มันสูงพ้นดินไม่สิบถึงสิบห้าเซนนะครับ หน่อ
อ๋อก็ก็คือพอมันโตขึ้นมาแล้วเราก็ตัดยอดให้
ไม่ไม่คือระหว่างเราปลูกเราปลูกเสร็จนะครับ เราก็ตัดยอดมันออกสิ
อ๋อ
ให้มันอยู่สูงประมาณสิบถึงสิบห้าเซน
อ๋อครับครับ
หลังจากนั้นเราก็ให้น้ำครับ
ครับ
ให้น้ำเราให้น้ำทุกส่วนเรื่องวิธีการปลูกครับ ขอโทษโทษข้ามขั้นตอนนิดหนึ่งส่วนเรื่องวิธีการปลูกเราก็แนะนำให้ปลูกช่วงที่อากาศเย็นนะครับ
อืมครับ
อากาศโพเพเช่นอย่างเช่นช่วงแต่เช้าหกโมงเช้าถึงสองโมงเช้าไม่เกินสามโมงเช้าเนี่ยถ้าช่วงบ่ายก็แนะนำสักสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นอย่างนี้นะครับ
ครับครับ
ถ้างั้นเราก็เลือกช่วงบ่ายกันเลยเนาะ
ครับเราปลูกเสร็จ
เรามาเริ่มปลูกกันเลยช่วงบ่ายค่ะ
ครับเราปลูกเสร็จเราก็ให้น้ำ
ครับ
ให้น้ำคือเราจะให้ทุกวันนะครับ ให้ทุกวัน ส่วนการให้ปุ๋ยเราจะช่วงประมาณ 10-15 วันเราจะให้ครั้งหนึ่ง
อืม
ในอัตราส่วนไร่ละ 25-30กิโลต่อไร่
ครับ
ครับ
ให้ให้ให้น้ำนี่วันละกี่รอบ
วันละรอบครับ
วันละรอบ
ครับ ให้ทุกวันนะครับ
ครับครับ
ให้ทุกวัน พออายุได้ประมาณ 4 เดือน เราก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ครับ หรือว่าถ้าจะเก็บเกี่ยวกว่านั้นก็ได้ครับ คือ
อืม
ต้นมันต้องสูงประมาณ 20 เซนไม่เกิน 30 เซนนะครับ
อ่าครับ
เราสามารถเก็บเกี่ยวได้ เราเก็บเกี่ยวแต่ยอดต้นที่เป็นสีเขียวนะครับ
อืม
ก็ไม่ทราบว่าพวกพี่สนใจหรือเปล่าครับ
อ๋อ สนใจค่ะ
สนสนสนใจครับจะเอ่อถ้ามีอะไรแบบเพิ่มเติมอะไรก็มาช่วยมาดูแลช่วยช่วยมาแบบ
ช่วยมาแนะนำหน่อยค่ะ
อ่าเป็นที่ปรึกษาอะไรอีกทีนะครับเพราะว่า
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาหาพวกพี่ทุกช่วงระยะเวลาในการดำเนินงานเลยครับ
อ๋อครับครับขอบคุณมากเลยครับผมอ่าถ้าไม่มี
ครับครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอขอบขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
วิทยากรครับครับ